ไปวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ เจ้าอร่อยข้างหัวลำโพงนะวันนี้ย้ายร้านมาเป็นคูหาแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ จะไปแซวแม่ค้ากันหน่อย มาแล้วมาแล้วนึกว่าไม่ขายซะแล้ว
อะไรจ๊ะ
นึกว่าไม่ขายซะแล้ว
ขายเพิ่งมาเจอเหรอ
เพิ่งถามลุงยามลุงมาบอกมาอยู่ตรงนี้เราก็อ้าว
อ๋อ อ่า
โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้กินซะละ
เปิดได้เดือนจะ2 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อ
กุมภามีนา
ได้กินที่ไหนก็ไม่
เมษา
เหมือนที่นี่
ครบสงกรานต์อ่ะ2 เดือนพอดีค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะ อร่อยสุดๆมี คอมีปีกนะ มีอวัยวะมีเท้าฮะมีเนื้อมีเลือด มีมะระสดมีผักสด มีทุกอย่างฮะยกเว้นความอร่อย
เส้นอะไรคะ
บะหมี่พิเศษ
ลงไปไม่ได้ไหมไป เรือไม่สวยเลย
ลูกค้าตามมาเหมือนเดิม
ฮะ
ลูกค้ามาเหมือนเดิม
มาแต่ยังไม่หมดยัง แต่ยังไม่หมด ยังไม่รู้เยอะเลย
ไม่รู้เยอะนี่ก็ถ้าไม่ปากดีถาม
เออ
ตอนแรกก็นึกว่าไม่ขายก็เลยไม่ถามนะ วัน
ตอนแรกไปติดป้ายไว้แล้วก็ดึงออก เปิดป้ายตรงนี้ไว้
เมื่อเช้าก็เลยถามดู กินที่ไหนก็ไม่เหมือนกันบางเจ้า ก็แล้วแต่สไตล์เนาะอย่าไปวิจารณ์
สไตล์ใครสไตล์
สไตล์ใครสไตล์มัน
ร้านเขา สไตล์ร้านเขา
กินแบบว่า ไม่สะใจขนาดร้านบุฟเฟ่ยังไม่เหมือนกัน
อืม
ร้านบุฟเฟ่เขาก็ อีกแบบ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์มาเลยเหรอคะ
กิน มีเดี๋ยวมีกินลูกชิ้นปลาก็มีกินตะเวนไปกิน แต่มันก็ แล้วแต่คนชอบอิ่มเกินก็บางที อิ่มเกินก็ไม่อร่อย เสร็จแล้วนะของเราบะหมี่พิเศษ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่าแต่ไม่ใช่อิ่มต้องเบิ้ลแน่เลย
ไม่อิ่มก็เบิ้ลนะคะ
เอาว่าหายอยาก มันไม่หายอยากนะกินร้านอื่น เดี๋ยวเราเติมผักกันเลยนะฮะ มะระครับ มะระ ก็ผัดนี้นิดหน่อย ปรุงเลยนะว่า เน้นเผ็ดกับพริกคั่วเอง
แค่หมูห่อหนึ่งขนมห่อหนึ่ง
ช้อนตะเกียบอยู่นู่น โอ้ยมีพัดลมแล้วฮะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนต้องปาดเหงื่อนี้มีพัดลมแล้ว มาเดี๋ยวเรามากินกันได้หายอยากกันเลยฮะคลิปนี้ ขอให้ใส่พริกเยอะเลย เสร็จแล้วจ่ายตังค์ราคาเดิม วันนี้มีโค้กเลยนะ โอ้ยเผ็ด ราคาเดิม45 บวก 20
เหมือนกันสองคน
เอ้ยร้านอยู่ตรงตึกแถวนี้นะครับ ถัดมาจาก ปากทางที่เดิมเนี่ยนิดเดียว อยู่ข้างร้านส้มมอเตอร์ไซค์ขายทุกวันแล้วนะฮะตอนนี้ หลังคาสีฟ้าๆนี่นะ ขายทุกวันขายทุกวันวันจันทร์แกก็ขายนะครับ เช้าถึงบ่ายๆอร่อยฮะ ราคาสมเหตุสมผลพิเศษ 45 ธรรมดา ก็40 นะ ร้านมีพัดลมเรียบร้อย สะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะครับ ให้เยอะครับ บริการเป็นกันเองแม่ค้าทำไวด้วยนะฮะมาอุดหนุนกันนะครับสวัสดีครับ